สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีสองห้าหกห้าโอ้หกหก
สองห้าหกหกค่ะ
เล่นมุกอีกแล้ว
สองห้าหกหกมุกค่ะมุก
เล่นมุกค่ะเล่นมุก <laughs> ลองดูลองดูว่าใครจะชมชมบ้างเนาะพี่ดาเนาะค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่
test ลูกค้าใช่ไหมคะน้องโอ test ความจำลูกค้าก่อน
test ลูกค้า ค่ะ test ก่อนเริ่มเริ่มงาน test ก่อนเริ่มงาน เราไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะว่าวันนี้เป็น Live แรกของปีนะคะเราก็เฮฮาปาร์ตี้นะคะ
ค่ะ
<laughs> หกหกค่ะเมื่อกี้โอเล่นมุก
Live Live แรกใช่ไหมคะ
ไลฟ์แรกค่ะไลฟ์แรกนะคะไม่ใช่
Live แรกเลยค่ะค่ะ
ไลฟ์แรก
ไม่ใช่ไล่หนีนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะคะปีนี้เป็นปีอะไรคะพี่ดา
ไลฟ์แรกค่ะ พี่กระต่ายทอง
ปีกระต่ายทองนะคะ ก็สุขสมหวังนะคะ ปีที่ผ่านมาก็โอเคนะคะสำหรับลูกค้านะคะ
ค่ะ
พี่ดาวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สาขาชายางกูลค่ะ ตรงไหนป้ายชายางกูล
เห็นไหม ติ๊กตอกติ๊กตอก
สาขาใหญ่ที่สุดของเรานะคะ
ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่สาขาชยางกูลนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะพี่ดาเรามาเปิดตัวเนาะเซลล์ของเรานะคะ ว่ามีใครบ้างชื่ออะไรบ้างให้ให้แนะนำตัวว่าปีนี้ยังเหลือใครอยู่บ้างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาที่เอาเอาเอาตามลำดับอายุหรือยังไงไหมครับ
โอ้
ถ้าถ้าเอาตามลำดับอายุน้อยที่สุดก็คงจะพิธิดาแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะโอเคค่ะเพราะนั้นเริ่มจากพี่
สวยสุดค่ะสวยสุด
แซวกันเล่น
เล็กเลยค่ะ
พี่เล็กเนาะอ้าวน้องเล็ก
อ่ามอบไมค์ให้เลยค่ะ
สวัสดีครับเนาะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเซลล์อเล็กครับธนชัยบรรลือครับอยู่ที่สาขาชยางกูลและสาขาเลี่ยงเมืองนะครับตำแหน่งที่ปรึกษาฝ่ายขายรถขุดคูโบต้าเจริญชัยครับ
ค่ะ ขายในเขตไหนคะ
ขายในเขตจังหวัดอุบลนะครับเอาเอารวมๆไปก่อนเขตจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ไปทั่ว <laughs> ขายในเขตไปทั่ว โอเคค่ะค่ะขายได้หมดเนาะ
ครับก็ก็สวัสดีลูกค้าอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับปีใหม่ที่ผ่านมานะครับสำหรับปีเก่าที่ผ่านมาก็ขอให้สิ่งร้ายๆนะครับผ่านพ้นไป
ด้วยดี
นับหนึ่งใหม่ในปีนี้และก็โชคดีตลอดทั้งปีนะครับขอให้ลูกค้าทุกท่านสุขสมหวังมีความสุขขอสิ่งใดสมหวังทุกประการครับ
<laughs> ในปีกระต่ายทองของเรา ค่ะ สาธุอ่าไปต่อค่ะ
ครับผมครับ อ่าต่อไปครับคนสวยที่สุดครับ
คนสวยที่สุดนะคะ
และอายุเยอะที่สุดค่ะ
ก็เหลืออายุให้เนี่ย
สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายนะคะ ฉัตรดากรสุขสารนะคะ ชื่อพี่ดาด้าค่ะ
ค่ะสวยที่สุด
สวยที่สุดประจำที่สาขาเลี่ยงเมือง สาขาชยางกูล
ค่ะ
และทุกๆสาขาค่ะ
<laughs>
ไปได้ไปได้ทุกหมู่บ้านนะคะ
ไปได้ทุกสาขา
โทรมาได้เลยค่ะ
นึกถึงอยากใช้บริการ
อ่า
ค่ะ
เรียกมาครับเราไปได้
ใช่ค่ะแท็กเตอร์รถเกี่ยวรถขุดก็ขายนะคะ
ค่ะ
แย่งเขาขายอีก ค่ะถ้าอย่างนั้นต่อไปนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะน้องโอชีสวัสดีค่ะ น้องโอชีนะคะ ที่ปรึกษาการขายประจำสาขาเลี่ยงเมืองและชยางกูลนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามก็ติดต่อน้องโอชิหรือพี่ๆเซลล์ทุกคนได้เลยนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์รถขุด หรือรถดำนาของเรานะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางแฟนเพจเนาะแต่ก็ขอฝากน้องโอชิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอ้โหน้องโอชินะครับผม นะครับ เอ็นมุก
พูดไม่ออกเลย
โอ้โหครับผมเซลนุกนะครับณัฐิพงศ์ปฏิโชตินะครับประจำอยู่ที่สาขาเลี่ยงเมืองแล้วก็ชยางกูลนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถขุดนะครับอุบลราชธานีนะครับก็ปีกระต่ายทองนะครับก็ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยตลอด ไปนะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับ YouTube ของนุกนะครับตอนนี้ เพิ่งเพิ่งทำนะครับนุกรถขุด Channel นะครับติดตามด้วยนะครับแล้วก็ TikTok นะครับขวัญใจรถจก
กดไลค์
<laughs> นะครับผมก็ตอนนี้กำลังเข้าเยี่ยมผู้รับเหมานะครับผมก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยครับผมครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมเซลโจครับ เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่สาขาเลี่ยงเมืองแล้วก็ชยางกูล อยู่ทุก ครับผม
โดนกัน
ทุกผลิตภัณฑ์
ทุกผลิตภัณฑ์ครับ
ใครสนใจโดน
ทัก ครับผมทักเข้ามาได้ครับ
โดน
ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวนวดข้าว โดรนการเกษตร
โดน
หรือจะเป็นรถดำนารถขุด
รถขุด อื้อหือ รถเดินตาม
รถขุดก็ขาย รถไถเดินตามก็ขายครับ
รถขุด
ขายทุกผลิตภัณฑ์
หายด้วยนะ
ครับผม ก็ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ปีนี้ ยอดขายปังๆครับ
เออขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเซลเอจัดให้นะครับกับเป็นเซลไม้นะครับผม
นี่
<laughs> นะครับผมกะเซลเอจัดให้นะครับกะที่ปรึกษาการขายนะครับสาขาชยางกูลและสาขาเลี่ยงเมืองนะครับก็คือเอามีเซลอยู่ อยู่อยู่น้ำกันเนาะอยู่น้ำกัน
เริ่มกันค่ะ
สองสาขานี่นะครับ
ขาดผู้เนืองขาดพี่ตั้มขาดพี่ตั้ม
อ่าแล้วก็ฝากฝากฝากหัวหน้าตั้มนะครับก็คือมื้อนี้เพิ่นติดภารกิจส่งมอบรถนะครับก็เลยบ่ได้มาเข้าเฟรมนำเนาะจริงๆเพิ่นก็โทรมาบอกอยู่ว่า
ค่ะ
อ้ายอยากเข้าอยู่เด้อแต่ว่าอู้ตอนนี้ติดติดส่งรถครับ
ใครแต่ไม่ได้สามคนเดี๋ยวมันต้องเศร้าอยู่
แมนครับก็คือตอนนี้เริ่มต้นของปีนี่
ขายดีขายดี
แมนครับอ่ามื้อนี้เฮามากันก็คืออยู่สาขาชยางกูลเนาะพี่ดา
ใช่ค่ะ
โปรหลักๆเนาะหลังจากที่ผ่านพ้นปีที่แล้วไป
จ้ะ
ยอดทะลุเป้าเนาะ
โปรนี้เฮาจัดหนักๆเลย
ทะลุเลย
ยอดทะลุเป้าว่างั้นครับอ่
นะคะน้องเอค่ะ
ทะลุกระจาย
าปีนี้มาครับ
ถล่มทลาย
ถล่มทลายปีนี้ก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นของของปีนี้นี่ก็แรงเหมือนกัน
ดูเดือดเผ็ดมัน
ค่ะ
ดูเดือดเหมือนกันนะครับ
ไม่เกรงใจใคร
โอ้โห
เราจะต้องทำเป้าให้ทะลุมากกว่าปีหกห้า
ดัน ค่ะ
ปีหกหกเราต้องทะลุยิ่งกว่าทะลุนะคะ
พูดเองนะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
เป้าแตนเป้าแตน
ครับผมกะ เข้าสีบอกภาษาใดกันแน่ครับนี่
เออว่าโลดพอได้เบิดเออว่าวันเฮาดีกว่ามั้ง
เอาภาษาบ้านเฮานี่ เออครับ
อ่ะเอาภาษาไทยเนาะ
แนมนาขอเห็นหยัง
หรือภาษาอีสาน
ได้เลยค่ะ
อีสานอีสาน
ได้เลยเนาะ
ได้เลยได้เลย
ได้เบิดได้เบิด
เออได้หมดนะครับ
ได้หมดเลย
ค่ะ
ได้หมดเลยเนาะ
อ่า
ค่ะ
<laughs> ครับโปรโมชั่นเนาะขออนุญาตฝากโปรโมชั่นนะครับของเดือนมกราคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนนี้แทรกเตอร์นะครับ
เดี๋ยวยังไง
เรากำลังทยอยเข้ามาเนาะเมื่อเช้าก็
ค่ะ
ครับ
เข้ามาอีก
เพราะว่าปีที่แล้วขายออกหมดเลยหมดสต็อกอ่าปีนี้เริ่มต้นมกรารับรองได้รถสต็อกใหม่แน่นอนนะคะเพราะว่าสต็อกเก่าเคลียร์ออกไปหมดแล้วนะคะ
ครับ อ่า มีรถใหม่แน่นอน แล้วก็
มีรถใหม่
มีพร้อมส่งแน่นอน
พร้อมส่งค่ะลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะเพราะทางของคูโบต้าเจริญชัยของเราคอยเตรียมสต็อกไว้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเต็มที่ค่ะปีนี้
ครับ อ่า ปีนี้ก็ต้องบอกว่านะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์
ค่ะ
โปรที่หนึ่งครับน้องโอ
โปรที่หนึ่งนะคะรถแท็กเตอร์ แอล สามสิบสอง ฟรีดาวน์ค่ะ
ฟรีดาวดาวครับ
ใช่ค่ะ
ฟรีดาวน์ครับโอ้ย
บ่ต้องจ่ายพ่อบาท
ไม่โยกกับรถไปเลย
เอามายกกันเลยเอาเอาไปส่งเว้นมาครับ
อ๋อบอก
บ่ได้ว่าเงินครับบ่ได้ว่าเงิน
เริ่ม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 
อ่า ไม่ต้องใช้เงินเนาะ
ไม่ได้วางเงินใช่
ครับผม
ฟรีดาวน์เนาะสำหรับ
ค่ะฟรีดาว
L สามสองหนึ่งแปด
ใช่ค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปดนะคะ
อ่า หรือรุ่นอื่นๆสอบถามเข้ามา
ใช่ค่ะเป็นไปตามเงื่อนไขบริษัท
อ่า อ่า
นะคะ
ทางเลือกที่สองครับ เป็นโปรช่วยดาวน์
ช่วยดาวสูงสุด
ตามรุ่นเลยเนาะ มันมี
เอา
ตาม
แต่ละรุ่น
ตาม
รุ่นตาม
ไม่เท่ากัน
รุ่นครับแต่ละรุ่นบ่เท่ากันครับ
รุ่น หลายหลายหมื่นนะคะ
ผู้ใดสนใจรุ่นใดก็
บอกเลยว่าหลายหมื่น
สอบถามเข้ามาก่อน
เราเราขอเก็บไว้ก่อน
อ่า
อ่
ครับผม
อ่าเราขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
า ต้องบอกว่าเยอะแน่นอน
ค่ะ
เยอะแน่นอน
เยอะค่ะ
เยอะแน่นอนนะครับ
เยอะกว่าปีที่แล้ว
อ่า
ใครอยากใส่รถแล้วเนาะเกิดฟ้าว
ทางเลือกที่สาม ทางเลือกที่สามครับ
ทางเลือกที่สาม
สิบปี
ฟรีดาวน์โอ้สิบปี
สิบปี สิบปีครับ ยังมีอยู่นะครับ
ไอ้ไอ้ยังงอมาฟรีดาวไอ้อยากให้ลูกค้าฟรีดาว
เอา อย่าขายฟรีดาวครับ
เราจะขายฟรีดาวน์
เออ
โอ้ย เราอยากให้ลูกค้าว่าได้จ่ายเงินแล้วเอารถไปใส่
บ่ต้องจ่ายเงินครับ ครับผม
เออ
แสดงว่าพี่ดาวนี่อยู่กับพี่โจผู้เดียวบอก
เยอะ บอ
แมนครับ
แมน
ถ้าหนี
บ่ได้ผู้ใดก็ขายฟรีเบิด
มาเลยครับ ครับผมเบอร์โทรอยู่
เอาบ่
ใต้ลิงก์ครับ
อ๋อ
เออ
มักผู้ใด
ทิ้งกันแล้วครับอันนี้
ครับผม
เอา ผ่อนสูงสุดสิบปีเนาะค่ะ
ผ่อนนานสูงสุด สิบ
ค่ะ
อ
ปีเป็นทางเลือืก
ครับผม
ม
บอลลูน
ค่ะ
บอลลูนผ่อนนานสิบปีนะครับ
ค่ะเป็นทางเลือกที่ผ่อนสบายเนาะน้องเอเนาะผ่อนสบาย
แม่นครับแต่ว่ารายละเอียดให้ลูกค้าถ้าเขามาสอบถามเพราะว่ามันมีรายละเอียด
ค่ะ
แตกแตกย่อยหลายอยู่นะครับอ่าสำหรับเลือกผ่อน
อืม
ไม่ได้บอกขายรถด้วยนะ
สิบปี
เออประเด็นนี่นะ
นะ
สายเข่าเลยครับว่าพี่ดาวคันนี้ลูกค้าสายเข่าเลย
เข้าเลย
ขายเลยบ่คะจองเลยบ่ อ่า จองรถได้เนาะเซลโจ
ครับ
คักคัก
เออนะครับลักๆกะสามทางเลือกนี้ห้องก็ยังคงมีให้สำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าเนาะ
มีให้ลูกค้าเลือกได้หลายทางเลือก
แล้วก็ ลูกค้าเก่าก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเกต
ลูกค้าเก้าเกตเนาะน้องเอสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก้าเกตนี่หลายนำค่ะ
อ่าลูกค้าเกต ส่วนลดดอกเบี้ย สูงสุด
สอง
สอง
สองบาท
บา
เปอร์เซ็นต์
ท
ค่ะ
สองบาทเลยนะครับ
อืม
เช็คเกรดเข้ามาได้
ใช่
เงินซอยดาวเพิ่มอีกเด้
แมน
อ่าว่าแม่นลูกค้าอันเก่านี่สิทธิพิเศษสองเด้งสามเด้งพุ่นเด้
ครับ
อ่า
หรืออยากได้สีแดง
อยากได้สี่เด้งก็สิจัดสี่เด้งให้เลยค่ะ
พี่เด้ง
ลดเงินดาวน์บ่ครับสองบาท
เออ บ่ยากบ่ยาก
ส่วนลดดอกเบี้ยครับส่วนลดดอกเบี้ยครับสองบาทไม่ใช่ส่วนลดเงินดาวน์
ส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดสองบาท
ส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดสองบาทนะครับ
สองบาทนี่บ่แม่นเงินหน่อยๆนะคะ หลายหมื่น
อุ้ยไล่ไล่ไล่เป็นเงินก็คือซ้ำลูกค้าประหยัดดอกเบี้ย
ค่ะ
ครับ
ขนาด ศูนย์จุดห้า นะก็ยังหมื่นเจ็ดหมื่นแปดล่ะ
พุ่นละ
เออสองบาทจะจะเยอะขนาดไหนแม่น
อุ้ยแปลว่าต้องหลายหมื่นเนาะน้องเอเนาะค่ะ
แม่นแม่นครับ
อ่า
ราคาเกรด A บวกเกรด A เกรด B นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน
ค่ะ
โอ้
เออ
มาซื้อผู้เดียวได้เลยเนาะ
มาสื่อผู้เดียวได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ดาค้ำแทน
อืม
เดี๋ยวพี่ดาค้ำแทน
เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
หรือนะครับ ถ้าไม่ใช่ลูกค้าเก่าแล้วไม่อยากมีไม่อยากมีคนค้ำทำไงพี่ดาดาวเริ่มต้นยังไง
ดาวเริ่มต้นสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นบ่
อ่า
เท่านั้น
ต้องมีคนค้ำเพราะซุมื้อนี้
แมนครับ
เอาว่ายุ่งยากเลย
ค่ะเข้าใจอยู่เนาะ
บ่ต้องถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หลายบ่หลายบ่ต้องห่วงถ้ามีเงินช่วยดาวอีก
การหาคนค้ำอาจจะยากแน่ อ่า
แม่นครับ
อ้าว
แม่น
น้องเล็กฝากน้ำ
ฝากผมกับฝากพิพิธภัณฑ์ผมนะ
ตกใจ
ฝากเลย
ไม่ไปละตกใจเลย
หยอกหยอก นะครับสำหรับเมื่อกี้ที่พี่ดาบอกไปดาว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นสำหรับลูกค้าใหม่นะครับไม่ต้องถามตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับมูลค่าในการใช้เงินดาวนะครับเรามีส่วนช่วยดาวให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนใจถือคือกัน
เนี่ย
แหมใจถือคือกันแหมใจถือเหมือนเดิม
เซลล์ทุกคนนี่จ้าให้เบิร์ด
แมนครับ
อ่าแต่ว่าเวลาสื่อสื่อก็เซลล์ดา
จิ้มมาก ครับ
นานที่ล่ะ
ครับพี่ดาได้ครับเหมือนเดิมครับผมกับ
ครับผม แล้วก็ ยังคงมีเหมือนเดิมก็คือรถเก่าแลกใหม่
ส่วน
โอ้
ครับอ่าตี turn ตี turn trade in trade in นะครับ
เก่าแลกใหม่ เราเทิร์น
เทรดอินนี่เฮาเทรด
อินเท่าไหร่นะ
มีมีรถขุดอยากได้รถไถเอามา
ยังไง
turn
ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้นะครับมีรถไถอยากมา turn รถเกี่ยว
ได
ทำได้ทุ
ได้
้
กผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ
ทุกบริษัท คู่กตา
คูโบต้านะครับผม
ครับ
ได้ยังเพิ่ม
แล้วทาง
หนึ่งอ่ะเงินช่วยดาวเพิ่ม
ครับ
งานตัว
อืม
สองส่วนลดดอกเบี้ยก็มีให้เพราะว่าหนึ่ง
แม่นะ
ครับ
ลูกค้าเก่าอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็ได้ราคาสูงกว่าท้องตลาดด้วย
แม่
อ่าถูกต้องครับ
อ่าครับ
แต่ว่าในการเข้าเข้าประเมินเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะพี่ดาเนาะ
ผม
ได้ครับ
ค่ะ
แม่ครับ
ฟรี
ประเมินฟรีซื้อบ่ซื้อ
อืม
ถึกใจก่อนเออให้ถึกใจก่อนให้ถึกใจสื่อขาย
ขายบ่ได้ถือใจจังขายจังเทิร์น
ก็เอาถูกใจสมัยมาต่อรองกันได้
จังเพื่อน แม่นครับ
แม่ครับจนราคาสวยแน่นอนเหลือเงินกระบาดอย่างแน่นอน
อ่า
ครับผมเพราะว่า
เขาก็มีทีมทีมแม็กเนาะ
เอาให้ราคา
ทีมแม็กเขาจะออกตรวจเช็คสภาพ
เขาไป เขาไปตรวจสภาพ แม่นครับขายเลยป่ะครับพี่โจบังคันนี่
นะครับ
ครับผมนัดนัดเจอสารวันจันทร์ครับ
โอ้มานมานมานครับมานมาน
ไรแรก
ไล่
ไล่แรก
ไล่
ไรแรก
ไล่เล่น
แรกครับไล่แรก
ขายเลยครับ
ไล่เล่นเลย
ว่าพี่ดาวบังคันลูกค้าโทรเขาเลย
ไล่เล่นแม่นครับ
เออ
สองไหลฤดูครับ
โอ้
โอ้
มาไหลดู
เออ
เห็นมาแล้วครับ
เลยเด้อ
โทรศัพท์ข่อยอยู่ไสวะ
อืมแต่เขาก็ต้องฝากเรื่องรถมือสองนั่นเออตอนนี้ทางคุณตาเจริญชัยเฮาเนาะมีรถมือสองจัดจำหน่ายนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถ
อ่าโอ้เออน้องเล็ก
ครับ
แทรกเตอร์
ค่ะ
รถขุด
อ่า
อุปกรณ์
อ่า
นะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้อุปกรณ์หรือรถมือสองไปใส่ตอนนี้คุณตาเจริญชัยเขามีจัดจำหน่าย
ใช่
ค่ะ
ครับผม
นะครับหรือว่าสนใจอยากจะเอารถเก่ามาเทิร์นรถใหม่
ครับ
กลับไปเรื่องเงินติดถุงกระบาท
ครับ
สภาพล่ะคะน้องเล็ก
สภาพมาเบิงซะให้มาเบิงดีกว่าเพราะเขามีเยอะมาก
สภาพสวยครับ สภาพเท่ากับตามสภาพ
นางฟ้าแม่นบ่
นั่งฝ่านี่นี่ครับพี่กายนี่ขายไปหลาย
นี่ สวยแบบนี้เลยค่ะ
แม่นครับ
รถมือสอง
เพราะว่าเพราะว่ารถมือสองครับผม
รถมือสองสวยแบบนี้เลยค่ะ
มีทั้ง ตัวอ่าตามสภาพและปรับสภาพมา
ปรับสภาพ
อายุ
แม่นครับ
แม่
แต่ก็สวย
แม่นอยู่แต่ก็สวยครับ
ครับผม ก็จะมี
เปรียบเป็นคือจมูกเผาแห้งแก่แห้งมั่น
แม่นครับก็จะมีหลายรุ่น
อ่า
หลายรุ่น หลายสภาพ
ล้าง
ครับ
ตามราคา
ครับพี่จอ
อ่า
บ่แม่นตกเพลงบ่นะถอยมาก
บ่ว่าสิเป็น
อ่า
บ่ว่าสิเป็นไอ
เออ นี่เด็ก
มีสองสี่เนาะ
ตัว
ได้ขายแล้วเว้าหลายขึ้น
มีสองสี่
เออ
มีสอง
มีสามหก
บีสองสี่สามหก
สามหกเอส พี
สามหก เอส พี
สี่ศูนย์
เออ
มีครับมีสี่ศูนย์
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดอ่า
สี่เจ็ด
รุ่นยนต์นิยมที่คนตามหาเลยสี่เจ็ด
ครับผม ส่วนอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็เฮามาเลือกเบิ่งพอนั่งขั้นก็มีอุปกรณ์สองชิ้น
ครับ
นั่งขั้นก็มีอุปกรณ์สามชิ้น
ครับ
หรือว่าอยากซื้อเพิ่ม
แต่ว่า
ซื้อเพิ่มก็ได้ครับ
ได้
แม่นครับซื้อได้ครับสิเป็นของมือสองอยู่สต็อกเฮาก็มี
เออ ครับหรือของใหม่เลยก็ได้
บ่แพงพร้อมพี่โจบ่แพงพร้อม
ครับผม แล้วก็ รถปรับสภาพแล้วก็
ครับ
นี่
มีพร้อมจำหน่าย
อ่า
อืม
แล้วก็มีรถขุดเนาะ
หลายทางเลือกหลายทางเลือก
มีรถขุดอยู่สองคันแม่นบ่ครับ
ครับผม แม่นครับ
มันมีสาม
สาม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 
โอ้ตอนนี้มีสามเหรอ
เพิ่นสอง
สามตันกับแปดตันแปดแสน
นะครับ ถ้านำแปดตันแปดแสน
แปดแปดแสน
ครับผม
ไผมากโจ๊กไผมากโจ๊กมาเลย
บ่แพงครับ
แต่ราคาสองล้านสี่เหลือแปดแสนเอาสิ
อ่าแปดตันแม่นบ่
อ่า
เออ
ครับ
แปดตันเอาสิอ่า
แปดตันเนาะอ่า
คิดเอาครับราคาสองล้านสี่เหลือแปดแสน
งงง
ตาลูกค้า
อ่า
เขามาเบิ่งแล้ว สนใจรถมือสอง
ครับ
ค่ะ
ส่วนสิปรับสภาพ
อ่าคุยกับเซลเลย
แม่นครับ
ให้เซลปรับสภาพให้
แม่นก่อนก่อนจะนำไปใส่
เก็บเงินกับเซลพร้อมเอาบ่แม่นครับ
ครับผม
จ่ายให้จ่ายให้
แต่ว่าก็ลองให้ประเมินราคาค่าซ่อมให้ก่อนก็ได้ครับ
ครับ
บ่ว่าซื้อก็ซื้อตามสภาพไปเลย ประเมินค่าซ่อมให้แน่จักบาท เดี๋ยวลูกค้าจ่ายเองจังซี่
ครับ
อืม
ส่วนรถ
ก่อนสิเอาไปส่ง
ส่วนรถนี่อยู่นะพี่โจค่าแรงเข้ารถให้ค่าอะไรรถให้อีกบ่ได้
ครับผม ลดให้ครับ แม่นครับ
ลดอีก
ว่าคิดเต็มนะคะเดี๋ยวซ่อมก็ได้ร้านซ่อมให้มาตรฐานน้ำ
อืม
ครับผมก็สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บน
อืม
ครับผม
รถบ่ได้หน่อยๆเด้อค่ะ
หรือต้องการเฮ็ดสีใหม่
คุณน่ะ
นี่
น่า
นี่ครับ
มันเฮ็ดสีไหมลูกค้ามันเฮ็ดสีไหมไงบางคันนี้
เฮ็ดสีใหม่ก็มีครับ
เพิ่นได้ขายเพิ่นได้ขาย
เออมันได้ขายได้เฮ็ดสีใหม่เออ
เออให้เพิ่นให้เพิ่น
ปรับสีให้ใช่ไหนครับมีโลก
แต่ว่าก็ใช้เวลานะครับเฮ็ดสี
ครับ
บ่โดน
สองอาทิตย์กว่า
บ่โดนบ่โดน
เพราะว่าผู้ประกอบการเจริญชัยเขามีโรงซ่อมมาตรฐาน
ๆบ่ครับ
จ้า
นะอยู่ด้านหลัง
ครับ
ครับผม
เขานี่แหละเป็นโกดังเนี่ยครับทั้งรถใหม่และรถปรับสภาพ นะครับ ยังไฟบ่โดยการเกษตรบ่
รถรถรถคูดเพิ่นปรับบ่
ตอนนี้ตัวยังไม่ได้ปรับยังมีปรับอยู่
บ่
ยังครับแต่ว่า
หนึ่งขั้นปรับสภาพไปแล้วหนึ่งขั้นแล้วอีกสองขั้นไม่ได้ปรับ
คันลูกค้าสนใจอยากปรับสภาพ
แม่ ก่อนนั้นไม่ใช่
อืม
ก็แจ้งได้ครับ
เขาสามารถคุยกันได้
ว่าเข้ากับปรับให้
แม่นครับตอนนี้คือตามสภาพก่อนถ้าลูกค้ารับในสภาพดี สามารถเออซื้อไปแล้วสามารถปรับสภาพเองหรือว่าลูกค้าอยากให้เขาปรับสภาพให้เขาก็เฮ็ดให้ได้ในส่วนไหนต้องการเป็นจุดเลย
จ้า เฮ็ดให้ได้ปั๊บ
จุด by จุด
เขามา
มาสั่นดอก
เฮ็ดได้หมด
เบิ่งก่อนซะครับ
ลูกค้า
แม่น
เอายังไงนั่งเทื่อเห็นแต่ในรูปในโทรศัพท์เฮานี่มันก็ยังบ่ชัดเจนเนาะ
อืม
ค่ะ
แนะนำให้เขามาเบิ่งก่อน
นั่งเทื่อเสี่ยวอาจสิไปปรับแสงปรับนั่นปรับนี่โอ้ยงามๆในในรูปนะครับเขามาเบิ่งรถก่อนนะครับสภาพเขามีหลาย
แม่
ค่อย
เพราะว่า
สภาพ
ตัดสินใจ
เพื่อลูกค้าจะปรับแค่ซื้อรถคุณอยากปรับแต่เอวมันก็ได้หรือปรับแค่กระบอกให้ก็ได้
ปรับแล้ว แม่น
จ้า
หรือมักส่วนไหนก็ปรับส่วนนั้นหรือว่าส่วนไหนที่ลูกค้าสามารถไปปรับเองได้
ถึกใจก่อน
พอลูกค้าต้องมาลองรถสักวันครับ
ให้ถึกใจก่อน อ่ามาเบิ่งรถก่อน
แม่นอยากอยากให้มันจับมาสัมผัสก่อน
ครับผม มาลองรถสักวัน
รถเฮานี่จะจอดอยู่ไสครับส่วนมากมือสองนี่
อยู่สาขาชยางกูลครับ
อ่
ตรงที่เขายืนนี่แหละ
อยู่ด้านด้านหลังเลยครับ
า
อ่าเป็นโกดังที่ใหญ่ที่สุด
ด้านหลัง ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ขอโทษหาเซี่ยวก่อนนะเซี่ยวก่อน
ครับ
ครับคนเขามาเบิ่ง
ครับผม
เซลดาก่อน
โทรหาโทรหาเซลดาก่อนครับ
เซี่ยวดาวก่อนมาเลย
เซลดาก่อนเด้
ฮะว่าขันนี้ว่าฟรีดาวไปต้องหากิ้งกิ้งพี่โจเลยนะ
อ
อืม
โอ้
ไปไปที่รถมือสองทุกหาเสียดายเลย
จ้า
พี่ดำยังฝากบ่
แม่นครับ สินค้ามือสองแล้วก็ กาฝากโปรโมชั่นเนาะครับเออโปรโมชั่นของของเดือนนี้สำหรับรถ รถแทรกเตอร์
ค่ะ
ส่วนไอ้ไล่สดของรถเกี่ยวกับมี่นะครับสัปดาห์
ค่ะ
มีมีสัปดาห์หน้าเจอกันอีกรอบนึง
หน้า ของโดนของโดนกันยังมี ของทีมรถขุดกันยังมีเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ครับ
เรายังมีกิจกรรม
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
แม่นครับ กะโปรโมชั่นเดือนนี้ย้ำอีกทีหนึ่งครับพี่ดา
ส่วนลดสูงสุดสูงสุด
ส่วนลดหรือช่วยดาว
ช่วยดาวสูงสุดซื้อเงินสดก็ลดซื้อเงินสดนี่ลดสองเด้งสามเด้งคุณนะคะ
สูงสุด อ่า
โอ้ยเด็กครับเนี่ย
ซื้อช่วยดาวกันลด
อ่
ค่ะ
คือกันอ่าได้
า
อะไรก็ลด
หลายคือกันอ่า
พี่ดาวก็รถที่กัน
ฟรีดาวกับรถ
ลูกค้าเกรดแข่งรถอ่าลูกค้าเกรด
เออ
A เกรด B นี่สิทธิพิเศษเลยนะคะลูกค้าเก่าเนาะ
ทักมาถามเอาเนาะแม่เพราะว่า
นะทางมาถามรายละเอียดมันยิบย่อยน้ำแหละอ่าคอยคุยกัน
รายละเอียดแต่ละบุคคลนี่บ่คือกันบ่คือกันหมายความว่า
แมน อืม
ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้าเป็นครอบครัวลูกค้าเก่าเป็นลูกค้าใหม่เลยเป็นลูกค้าเฮ็ดมัน
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ปลูกพริกเฮ็ดที่ว่ามี
รายละเอียดหลายอย่างค่ะ
ผลไม้หยังมันมีหลายอย่าง
หรือลูกค้ายี่ห้ออื่น
เออกำลังสิ
แม่นเออ
อ้
ว่านี่บ่ต้องบ่ต้
ลืมลืม
า
อง
แจ้ง
ว
น้อยใจ
เออ
นะว่าต้องน้อยใจ
ถ้าอยากไม่เป็นครอบครัวคูโบต้าเออเฮา
อ่า
มีสีอื่นอยู่อยากได้สี
สามารถ
อืม
ส้มเฮา
จ้า
ทักมาหนึ่งมีโปรพิเศษให้สำหรับลูกค้ากลุ่มนี้
เออ มีส่วนลดอีก
นั่น
แม่นครับ
ช่วยดาวพิเศษ
ส่วนรถครับ
เออ
ส่วนลดดอกเบี้ยให้อีกอ่
แมนคือกัน
แม่นครับ
า
ยี่ยี่ห้ออื่นอาจจะหาเด้งนะคะส่วนลด
ยี่ยี่ห้อเดิมซีกับพ่อ
แต่ว่าเพราะว่ายี่ห้ออื่นกับบ่วันไหนแต่ว่าอ่าเทื่อนนี่สิได้หลายผมว่า
ยี่ห้อเดียวกันชี โอ
เทื่อนนี่สิหลายกว่าหมู่เลย
้
เออ
เอา
สำหรับ
สำหรับเทื่อน
ยี่ห้ออื่นมาเทิร์นยังสิบอกคะ
บอครับ
รุ่นยี่ห้อเฮา
ยี่ห้อเฮานี่แหละมาเทื่อนเออ
โอ้ยยี่ห้อเฮาเทิร์นเฮาเนาะอืม
แมนโปรจะหลายกับตั้งค่ายกับหลายคือกัน
อืมค่ะ อื
ทักมาสอบถามดีกว่าเพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะ
ม ค่ะแม่น
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่สมมติว่าโอเคแล้วในโปรเดือนนี้อยากส่งประเมินพี่ดา เราทำยังไงได้บ้างส่งประเมิน
ค่ะ ส่งประเมินส่งทางไลน์ก็ได้ส่ง
โทรหาน้องโอ
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามา
ทางเฟซก็ได้ แมน
ค่ะ
อ่าให้เซลล์ไปหาก็ได้
หนึ่ง อ่าให้อันดับแรกถ้าอยากไปคุยรายละเอียดอยู่บ้านโทรบอกเซลเซลไปหาอยู่บ้านเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ารถก็บ่ต้องเสีย
ครับ
ฟรีทุกอย่างเลยซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังบ่ว่าให้กันซื้อเดือนนี้ซื้อเดือนหน้าซื้อปีหน้าซื้อปีนี้ต่อไปบ่ว่า
ขอให้เข้าใจ
ซื้อเดือน
กัน
ค่ะ
นี้ครับซื้อเดือนนี้
สื่อขามปีเลยวะ
ซื้อเดือนนี้ซื้อเดือนนี้
ที่เดียวนี่
นั่นแหละแต่ว่าซาเซลลงลงไปหอยบ้านแล้วต้องซื้อเดือนนี้นะคะ
เออ
เขาก็เจอละ
ถ้าเกิด
บ่ซื้อบ่เป็นหยัง
บ่เคยว่าได้ไป
ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาทำไงครับพี่ดา
อ่า หนึ่งเนาะเซลลงไปหาสองทายส่งไล่
อ่า
ค่ะ
อ่าไผเล่นไล่
ของทุกวันนี้
ทุกวันนี้มันเป็นโซเชียลหมดแล้ว
อืม
ออนไลน์
แม
เนาะเอายังไงครับ
นทายเจ้าทายบัตรประชาชนอยู่บ้านเจ้าคุณเจ้าแค่ทายส่งไล่มาส่งส่งส่งประเมินได้เลยค่ะบ่จำเป็นต้องมาหากัน
อ่า อ่า
ค่ะ
ครับ
บ่จำเป็นต้องเสียค่าน้ำมันรถมาหา
อ่า
อ่ามือเลือกรถ ผลอนุมัติเรียบร้อย
ครับ
อยากมาเลือกรถมาเลย
ครับเซ็นสัญญาหน้าร้านก็ได้
เลือกรถเอ่อเซ็นสัญญาหน้าร้านก็ได้
เซ็นอยู่เฮือนก็ได้
ไปเซ็นอยู่ห้างก็ได้ส่งรถอยู่ห้างก็ได้
เก็บเงินอยู่เฮือนก็ได้โอ้โห
ได้เบิด
นี่แหละครับจังหวะยอดขายเข้าปังๆ
อ่าแมนคูโบต้าเจริญชัยบริการลูกค้า
อืม
เต็มที่
วัตทุกระรูปแบบเลยอ่า
แบบประทับใจ
ทุกระดับประทับใจ
ให้ลูกค้าง่ายอ่าให้ลูกค้าง่าย
จริงจังจริงใจ
เออ
เออ
เออเออ
ขอให้ลูกค้าง่ายไป
บ่ซื้อ
ต้อง
ง่าย
ก่อน
บ่ซื้อหูไปเลย
บอกว่า ทางทางเข้าอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
ค่ะ
แม่นครับ
ทุกรูปแบบ
ทุกทุกทุกกระบวนการ
อืม
อ่า
แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
ค่ะ
เขาว่าเบิ่งรถกับเขามาได้
แมน
ค่ะ
บ่สะดวกเขามาก็ออกไปหาก็ได้
แมน
บ่
แม่นครับ
บ่สะดวกให้ไปหาส่งไลน์มาก็ได้
แมน
ผลอนุมัติเป็นไงพี่ดา
รับรถได้เลยส่งรถหอนบ้านเลย
เอารถไปส่ง
กระบวนการสินเชื่อคือตอนนี้เร็วมาก
เซ็นที่บ้านเลยใช
เร็วมาก
่
บ่เกินสามหมื่น
เนาะ
อืม
บ่เนี่ย
คืออย่างนี้ต้องบอกว่า
บางเคสนี่เศร้าแรงอนุมัติ
โอ้ย
บางเคสเร็วสุดคือครึ่งวัน
หนึ่งครึ่งวัน
สองชั่วโมงเองพี่
<laughs> ครึ่งวัน
ไว้บางคนเข่าเที่ยงบ่ายโมงอนุมัติก็มีนะค
เพราะว่า บ่ายโมงก็ออก
แมน
ครับผม
ะ
ต้องบอกว่า
อ่า
ว่าเขาเขาประเมิน
เคส by เคสเนาะ
เคส
ช่วงเช้า
เออ
by เคส
เออ
อ่า
ผลออกตอนเที่ยงส่งรถเมื่อนี่
เออ เอ
เออ
เนี่ย
อหนึ่งวัน
โอ้ยจวดจวด จวดคัก
ใส่เวลาบ่เกิน
เฮ็ดจังได๋สิจังสิทันหมู่เขาเนาะบัดนี้
สองมื้อสามมื้อ ใส่เวลาบ่เกินสองสามมื้อ
<laughs> มือเดียวเลย ครับแต่ว่าหลักๆเบื้องต้นก็คือ
อืม
สามถึงห้า วันที่เราแจ้งไว้ก่อนเนาะหรืออาจจะ
ค่ะ ประมาณสามถึงห้าวันค่ะ
สามถึงเจ็ด วันแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละบุคคลบ่คือกัน
ค่ะ ค่ะ
บางคนคือเป็นกลุ่มเกณฑ์ลูกค้าเร็วถือว่าเร็วแห้ง
ค่ะ
ค่ะ
บางครั้งลูกค้าเอ้ยบ่เป็นลูกค้าดีซิ่งบ่ลงตรวจโทรหาสอบถาม
เป็น <laughs> ค่ะ โทรหา
คือคือค่ะ
ลูกค้าซื่อๆ
ใช่ค่ะ
แม่นครับ บางเคสก็คือต้องลงตรวจเหมือนเดิม
ค่ะ เพราะว่าอ่าเงื่อนไขเงื่อนไขของแต่ละคนเนาะ
แม่นครับแต่ละรายบุคคล
นะคะขึ้นอยู่ ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลก็ให้ทักเข้ามาสอบถามหรือส่งเอกสารเข้ามาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้ว่าสิทธิ์ของผมเป็นจั่งใดถ้าเป็นลูกค้าเก่าเนาะ
อ่า ครับ แม่นครับ
ถ้าเป็นลูกค้าใหม่เราก็ส่งเอกสารครบเราจะนับจากวันที่ส่งเอกสารครบ
อ่า
นะคะสามถึงห้าวันนะคะหรืออาจจะเร็วกว่านั้น
อ่า ผู้ซื้อหนึ่งท่านผู้ค้ำประกันหนึ่งท่าน
หนึ่งท่าน
นะครับแต่กรณี
นะคะ
ไม่อยากใช้ค้ำคนค้ำประกัน
ยกยกเว้นคนค้ำประกันอ่า
ค่ะ ดาวเริ่ม
ดาว
ดาวเริ่มต้น
ต้นที่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
กับบนหนังถือเงินมาเหมือนลองทางร้านเขาก็มีซอยดาวนะคะไม่ต้องเป็นห่วง
ถูกต้องครับ อืม อ่า
สบายสบาย
อุ้ยหลายเนาะครับเนาะ
โดยเฉพาะซื้อซื้อกันน้องโอนี่
หลายเนาะ
ซื้อกับน้องโอไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
รถหลายแห้ง
ลดแลกแจกแถมนะคะ
บ่บ่มือนี้ก็บ่เบิดดอกครับ
วันนี้เบิร์ดนะครับ
คือไงเหลือกักให้ลูกค้าถามแน่
โอเคจ้า
โอเคค่ะ
เหลือแก๊กให้ลูกค้าถามแน่ละกะ เป็นไงยอดขายปีที่แล้วเราเป็นยังไงกันบ้างครับ
ปีที่แล้วนะคะก็ขอขอบคุณ
น่า
นะคะต้องบอกว่าขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน
ครับ
ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะให้น้องโอหรือพีพีเซลทุกคนให้บริการนะคะพอน้องคนเนาะอาจจะอุ้ยบริไว้ใจแล้วเนาะจักจะเป็นไผยังเสียนะแต่บางคนก็ให้ความเชื่อใจเฮาเฮาก็ให้ลูกค้าไปเต็มร้อยนะคะก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคะ
อืม
ลูกค้าที่ผ่านมาแล้วก็จะขอกราบขอบคุณลูกค้าใหม่ที่จะเข้ามา
อ่า
ในปีนี้ด้วย
ครับ
นะคะ
เพราะว่าคูโบต้าเจริญชัยเฮา ในจังหวัดอุบลเนาะเรามีทั้งหมด
ค่ะ
สิบเอ็ด สาขา
ใช่ค่ะ
ใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นก็ได้นะครับ
ไก่มองไหนกับบ้านชยางกูลก็เลี่ยงเมือง
ครับใช่ยังคุณครับ
<laughs> อย่าเขามองเอิญว่าเขามองนี้
แน่ครับ เพราะว่ากะ ลูกค้าเราทั่วเนาะเราเราเออเรา
ค่ะ
ได้หมดครับ
ค่ะได้หมดก็
ได้หมดถ้าสดชื่นเออ
แมนค่ะก็คือยุกับลูกค้าเลยแล้วว่าไก่มองไหนกับเขามองหัน
แมนครับถึกใจมองได้กับ
บางเมื่อกี้ แมนแต่ว่าก็ยังให้เขามาพี่มากกว่านะคะ
อันนี้เลย
เขามาสอบเรา
แมนครับบ่ว่าจะเป็นลูกค้าทุกผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
รถไถรถเกี่ยวเครื่องอัดฟางโดรนการเกษตรรถขุดนะครับรถดำหน้าแมนครับมือสองครับ
ค่ะ รถดำนานะคะ ค่ะ
เราก็ยังให้ความสำคัญลูกค้า
ใช่ค่ะ
ทุกท่าน
อย่าทีมรถเดินตามข่อยที่แรก
รถเดิน
เออ
รถไถนาเดินตาม
ตาม พี่ดาปีนี้เอากี่เครื่องครับ
น่าจะ
สิบ
ร้อยเครื่อง
โอ้
โอ้ร้อยเครื่อง
โอ้โห
ขายดีอยู่เด้อ
ขายดี
ขายดีครับขายดีเครื่องยนต์ฮอนะครับ
นะคะใคร ใครสนใจนะคะรถไถนาเดินตามกับติดต่อพี่ดาได้เลย
ยินดี
รถดำนานะคะ
ยินดี
ครับ
อุปกรณ์ ซี จี ที ด้วยเนาะอุปกรณ์
เออ
ซี จี ที เราไม่ว่าจะเป็น
มีทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ
ผานยกล่องผานกุดมันเงี้ยเนี่ยครับผานพวนผานบุกเบิกมีเบิร์ดครับมีเบิร์ดที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เบิร์ด
มีหมดนะคะ
ซี จี ทีเครื่องพ่นยาเอ่อโอ้ยหลายเนาะ
ชุดเกียวชุดเกียว
เยอะ บอกบอกไปตอนนี้อาจ
โอ้ชุดเกียว
บอก
จะบ่เบิด
ข้าวโพด
กับเบิร์ดมันหลายแห่งครับบิดาเทเลอร์ตัดงาอุ้ยเรามีทุกอย่างเนาะเอาง่ายๆมีทุกอย่าง
แมนค่ะ ค่ะ แล้วก็ ฝากไว้นำนะคะ สินค้าพิเศษผีใหม่ของเราก็คือโดรนนะคะเปิดโตมาได้สักปี
อ่า ปีนิดๆครับ
ปีนิดๆนะคะ
แต่ว่าก็จะมีสินค้าใหม่เนาะตอนนี้เรากำลังเรากำลังกักไว้อยู่
แมนค่ะ กักไว้อยู่รอรอติดตาม
ทีสี่สิบ เนาะเป็นที่ สี่สิบนะครับ
โอ้รอบเปิดโตรอบเปิดโต
ค่ะ รอติดตามตอนต่อไปนะคะเรา
แมนครับ แต่รุ่นที่เรายังมีขายก็ยังมีเหมือนเดิมอยู่
ค่ะ
ที่สิบที่ยี่สิบพี่ที่สามสิบอ่าแล้วก็ตัวใหม่เลยก็คือ ทีสี่สิบ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านประธานโจคนจะมาไล่ของรถของโด
ที่สี่สิบ ของ
โดน
รนอยู่
โดนนะคะ
โดน
ท่านว่าโดรนนี่ต้องไปให้ท่านประธานอย่างเดียวเลยเด้ผู้อื่นบ่อยากไล่วะครับ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไอ้คนไหนอยู่ครับ
ได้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  อ่า
อ่า
ให้พี่ดาให้พี่ดา
ยาได้ฉันขายหลายเลยดิ
ไอ
ขายยังขาย้ยัง
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างเอาโอเคฝากฝากช่องทางการติดต่อของแต่ละท่านหน่อยครับ
อ่า อ่ะค่ะพี่โ
พี่โจก่อน
อ่า
จ
ครับผมไอ้ผมเซลโจครับตาอยู่ใต้ลิงก์ก็มีเบอร์โทร
อ่าแมนครับ
ของทุกเซลตาก็ขอย้ำอีก
เออเขาย่ำ
ครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สอง สอง สี่ สี่ สอง แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งอยู่ในลิงก์
แล้วแต่สะดวก
ก็มีครับตาเบอร์ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด
อ่า
สอง ห้า สอง สอง สี่ สี่ สองกะทักไลน์มาได้เลยครับ
อืม
ครับผม Facebook
โอ้
โอ้ทักมาเลยครับ
แล้วแต่ครับแล้วแต่สะดวกสิฝากหรือบ่ฝากแล้วแต่ครับ
ครับผม แต่ว่าก็ขอฝากเซี่ยวโจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เออ
ยอดขายปังๆครับเดือนนี้ครับผม
เออสายเขาอีกว่าเลยสายเขาอีกว่า
ครับขอบคุณพี่โจครับ ครับผมผมก็ฝากช่องทางติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์เนาะ A L E K B N L U E หรือบันทึกเบอร์ส่วนตัวนั้นก็คือไลน์เลยเหมือนกันครับ สนใจผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์รถขุด หรือว่าสนใจสอบถามข้อมูลการบริการนะครับ โทรมาได้นะครับ ขอฝากด้วยครับ
อืม
ค่ะ พี่ดาค่ะ เซราดานะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า
ครับ
เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะอ่าสามารถกดเข้ามาได้เลยนะคะ อยากซื้อผลิตภัณฑ์ตัวใดขายทุกอย่างค่ะ แถมพอมีของแถมทุกผลิตภัณฑ์นะคะ คนบ่ขายค่ะแถม
แถม
คนบ่ขายนะคะ แถมค่ะ
ไปไหนก็มาซื้อ ค่ะน้องโอนะคะกับฝากไว้นำนะคะ เบอร์โทรหรือช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ สาม เก้า สอง ห้า ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ สาม เก้า สอง ห้า เมมไว้นะคะ เป็นเบอร์โทรไลน์ด้วยนะคะถ้าว่าเมมเบอร์น้องโอชินะคะจำจำง่ายๆเลยเด้อเขามาสอบถามหาน้องโอชินะคะเบอร์โทรศัพท์
อืม
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ สาม เก้า สอง ห้า ฝากไว้นำเลยนะคะขอบคุณค่ะ
โทรมาจีบเลยไหมครับ
<laughs> เอามาจีบ
ครับผม
เอาไปเป็นลูกไพ่
เอาไปลูกไผ่
อ๋อครับผมอ่าอ่าเซลนุกนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า สี่ นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ อ่า N W O K E R นุกเกอร์ สี่ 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 นะครับ สี่ สาม ตัวนะครับเด้อนะครับ หรือบันทึกเบอร์นะครับกับสี่ขึ้นไล่นะครับผมจะขอฝากไว้นำนะครับ รถขุดคูโบต้าเจริญใจ แล้วก็ทุกผลิตภัณฑ์ครับผม
ครับผมผมเซลเอนะครับกับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่นะครับบันทึกเบอร์ก็ขึ้นไล่เลยนะครับอ่าแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจนะครับของสาขาเลี่ยงเมืองสาขาชยางกูลเพจส่วนตัวของแต่ละท่านเนาะนะครับอ่าก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็อยู่ในใต้โพสต์เฮามีเบอร์เซลล์ของทุกๆท่านแล้วก็ฝากอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นหัวหน้าตั้มเนาะ
ก็ พี่ตั้มนะครับก็
แม่นครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
อ่า
ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับ
อ่ามือ
ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะทวนอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ศูนย์แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับ
มื้อนี้เพิ่นติดภารกิจส่งมอบรถนะครับแต่เช้าลูกค้าเอาเลิกแต่เช้าแน่แม่นครับเพราะว่าแล้วจากนี้กับพี่โจ้ก็จะไปส่งพี่ดาก็จะไปส่งนะครับพอดีมีคิวส่งรถกันเกือบทุกคนเลยนะครับมื้อนี้ก็ต้อง
ครับผม ครับ ครับ ส่งยังบ่แต่ปีแล้วยังส่งพันเบิดนะครับ
ยัง ยังมาเบิดอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ครับ ปีใหม่เขามากยังส่งมาเมื่ออีกครับ โอ้โห
เออแม่นครับ
ครับ
นะครับส่วนสาขาเฮานะครับกับสาขาชยางกูลกับสาขาเหลี่ยงเมืองนะครับขันชยางกูลเฮาก็อยู่กมแปดเนาะทางไปอำนาจเนาะก่อนสิเข้าเมืองเนาะเอาง่ายๆขันมาแต่ทางอำนาจก่อนสิเข้าเมืองนะครับขันออกจากเมืองมากก็อ่าอยู่ก่อนก่อนฮอด
ครับ แม่นครับ ครับ ก่อนที่เขาเมือง ยูเทิร์น
จี ดับเบิลยู เอ็มเนาะอ่าเกตวอลมอเตอร์เฮานะครับนะครับแล้วก็สาขาเหลี่ยงเมืองก็อยู่ก่อนถึงตะวันแดงเอาง่ายๆเลยครับ
ครับหรือยูเทิร์นเนาะ ใช่ครับผม
ตะวันแดงอยู่ไสอยู่ข้างกันอยู่ใกล้ๆกัน
ก่อนก่อนถึงตะวันแดงก่อนถึงอุโมงค์ลอดอุโมงค์นะครับ
ใส่ใส่บริการบ้างเหรอครับอุโมงค์นี้รอดใส่บริการบ้างเหรอ
ลอดอุโมงค์ดงหกพึ่งแล้วก็วนาลม
บางท่านก็กำลังงงอยู่ว่าไปทางใดดีวะขึ้นทางใดดีวะนะครับก็เป็นการทดลองใส่อยู่เนาะครับช่วงนี้ก็เรามาระวังในช่วงนั้นเนาะแม่นครับอ่ะที่สั่นก็
อ่า ครับผม ระวังระวังครับผม
พวกเรานะครับเนาะเอ่อที่ปรึกษาการขายนะครับ
ค่ะ
สาขาเลี่ยงเมืองกับสาขาชยาง
ชยาง
ชายางกูล
กูลก็ต้องขอฝากโปรโมชั่นดีๆนะครับช่องทางการติดต่อของแต่ละท่านแล้วก็ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจ
ค่ะ
จริง ๆ หารถได้ครับผู้ใดก็ได้ครับอ่าในสาขา
โมเมนต์ผู้ใดก็ได้น้องโอน้องโอผู้เดียว
โอ้
ครับผมอ้าวมื้อนี้ก็พวกเราก็ต้องขออ่าขออนุญาตปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไปเจอกัน
ไปต่อไป
อาทิตย์หน้าเป็นรถเกี่ยว
ไลน์หน้า
รถเกี่ยว
ไรหน้าไรหน้า
โอเคค่ะ
นะครับ
รถเกี่ยว
รถเกี่ยวนิดๆนึงเนี่ยเป็นแสนครับส่วนรถ
โอ
โอ
เออ้
โอ้
ลูก้ค้า
เซิร์ฟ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 ไว้ก่อนเออ
เซิร์ฟเซอร์ไปก่อน ช่วยดาวเป็นแสนเลยพี่ดา
ช่วยดาวเป็นแสนนะคะ
ถือบอกว่า
ซ้ำบ่ได้ถือเงินมาว่าสั่นเหาะ
จวนแน่นอน ประมาณนั้นครับ
ได้รถไปใส่เลย
แมนครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะวันนี้เราก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก็คูโบต้าเจริญชัย
ครับผม
จริงจังจริง
จริงจัง
จริงใจ
ให้บริการสวัสดีครับ
การขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ